หัวใจ ถูกแทงกี่หัว ตามตัวถูกฟันกี่แผล ผู้ไทยตายไปกี่คนแน่ไทยจึงได้แพ้ มาถึงแหลมทองกระดูกไทยกระเด็นไปกี่ท่อน เชิงตะกอนเผาไปกี่หน คอขาดกันไปกี่คน ไทยทุกคนจึงได้ไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านแล้วก็มาดูมวยคู่นี้สิครับท่านเป็นการชกระหว่างกัมพูเจียนะครับนะฝ่ายแดงมุมแดงนะ อาการนักชกชาวไทยมุมน้ำเงินล่ะล่ะไว้ลองเบิ่งที ปั้นแป้นะครับ สำหรับกัมพูเจียนะลูกน้องบักหุ่นนะครับ สำหรับมวยไทยมุมน้ำเงินนะครับมวยไทยก็พยัคฆ์ดำนะครับไม่รู้ชื่อค่าย เอาก็ช่วยกันที่กรุงพนมเปญนะครับเมื่อรายการคาราบาวแดงบ้าย้อนทีวีมันคาราบาวพวกนี้ฮะ แม่นที่เนาะ เอาคาราบาวแดงนะฮะ ควรเห็นไหมมวยไทยเตะซ้ายติดไหลนะมวยไทยเป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับน้อยสังเกตให้ดีมันครับ เอาแต่คอมเมนต์นี่ไม่ธรรมดาครับโศกดีนี่น็อกมวยไทยมาแล้วนะ แปดเก้าคนนะตามที่ดูประวัติมันครับ เอา สมิงหนุ่มนี่ก็เป็นมวยแบบนะก็ระดับปานกลางเพราะนั้นศอกเขาสิวปิดสิวปิดวะเอากรรมการเอานั่นน่ะ โอ้ยพ่อใหญ่นั่นตัวนี้ มันไปโค้มนักมวย ตีกันก็ปรีพนันแล้วว่าเอาไว้จังไดมวยไทยอยู่มุมกันนะครับเนาะ เอานั่นเห็นว่าฟันศอกไปบ่ถือเอาเขาเว้นแทงเขาโอ้ยโอ้ยจุกโอ้ยนั่นนั่นโอ้ยเอาเอาแน่แน่แน่เอา เขาลงลงไปยังซ้ำอยู่บักห้านี่แม่ สี่ห้า ห้าหก เจ็ด แปด โอ้ยกับสิเหนือก็มวยวัดจักหน่อยอยู่ เนาะ เอาว่าจังได ก็จะเป็นมวยอันพระอารามหลวงอยู่ เอาว่ายังไงแทงเขาว่าเตะใส่ตัวมวยไทยนะเอานั่นเขาแทงเขาอีกแล้ว เอามวยไทยเนี่ยโดนเขาไปบาทเดียวนี่ถึง ยังจุกไว้เสียทีโอ้ยอย่าเป็นมวยทีพักสงฆ์อยู่ เอาแยกให้ไม่เสรพนักกรรมการว่า เอา เอาคำแม่ก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับเนาะเห็นบ่รอดจากว่าได้โอกาสทำร้ายร่างกายมวยไทยเอาเจอด้วยศอกสวนแต่ว่าถือปานใดเอาฟันด้วยศอกอุ้ยสิวปิดอันนั้นเห็นว่าถือเข้าเขาอีกแล้วโอ้ย โอ้ยยันแพ้นอกอยู่อ้าวนั่นถูกลงไปตัวเอา หลังจากเขมรลุกขึ้นมาแล้วครับเราก็ตีกันต่อตัวโอ้นั่นน่ะโอ้โหพี่น้องเอ้ยดังบึ้มเลย เอาว่าจังไหนลูกน้องบักหุ่น <laughs> ถือศอกเข้าข้างกระไตดังพวกเลย <laughs> เอาพวกน่ะเห็นบ่พ่อใหญ่ บ่นพอละมวยตัวเอากันนอกไปในยกแรกทนตัว
បាទទឹក
เอาก็มาแลกคู่ที่สองครับเนาะเขมรมุมแดงมวยไทยมุมน้ำเงิน
បី បាទពី សំ ឡាវបាទខាងខ្មែរ
สำหรับเขมรก็มีชื่ออยู่แล้วว่าโซตีนะครับ
បាទ ខ្មែរបាន ឡើង ហុកសិបបី
มวยไทยกับพวกละสมิงนุ่มลูกชนประท่านเอา ลองเบิ้งยกแรกจดจดจ้องจ้อง เอาพอมายืนซ่องงานอยู่ที่นี่
ប្រដ
เอาการชกก็โดนแหละครับนะ
ពីបី
สิบเก้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอาเตะขาตัว
ថ្មី ទេ
เอาเบิ้งหน้ามวยไทยทีละเว้ยหน้าจังซี่ละหน้าบ่ย่านคนนะ
គាត់បាទគឺពិនសុកទី
เอาเตะขาหลุยปิดเอาถึกเตะเขาขี้ตะแล่ <laughs> ฮ่าฮ่าคอมเมนต์ตรงกันนะเว้ยอยากอายแล้ว
កីឡាករ ថៃ
เฮ้ยมันสิดังเสียเราเตียวกันนะ เอา แต่จดจดจ้องจ้องนะครับนะรอจังหวะโอกาสเพื่อทำร้ายร่างกายมวยไทยเอาตีเข้าไปต้องมวยไทยเตะซ้ายเข้าหน้าขา
បាទពីសាមីបង្គោល យើងទៅចុំម៉ាត់ឆ្វេងរបស់សំណាង
เอา คนยังไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ទាត់ឆ្វេង
นี่แสงไฟ เอานักชกทั้งคู่ก็ยังออกอาวุธกันป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะครับนะ
បាទសំណាង
ตีกันอยู่มุมเดียวนี่ไหม
បាទមើលឆ្វេងវាយស្ដាំ
มุมบอกกันถือกล้องสะพายกล้องนี่แหละ
វាយស្ដាំអាយ៉ាចាក់ជើងកក់ ជើងក្រោម ក្រោមនេះបាទ របស់សំណាង សុទី
เบื้องหน้าก็คือเขมรที่ยังข้างอะไรเอาถือเตะใส่เขาบักแอลหรือมวยไทยเอาขย้ำออกมาได้ไหมล่ะเฮ้ย อุ้ยเนาะ
បាទសរសើរបងប្អូនដែលកំពុងទស្សនា
เอาเด็กเขมร
កីឡាករគុនខ្មែរកម្ពុជារបស់យើងមែន
เอาก็ถือว่ามวยมีชื่อเสียงนะครับสำหรับโศกตีล่ะเอาไว้ยังไงมวยไทย
កម្លាំងចិត្តជូនណាម្ដង
ไม่เห็นนาคือบอกอุดลูกพญาสันบันดอกเกียแท้
លើកស្ទួយបាទ
โอ้บันน้ำอ้อมไหม
បាទកម្ពុជា
เอาเตะไส้ของน้าท้องดังเป๊ะเลย
បាទវិស័យកីឡា ប្រដាល់គុនខ្មែរនិងកីឡា
เอา นาก็คือบักสะพายกล้องกันที่เลยมวยไทยแม่นี่เบิ่งคือคือกันบ่
គុនខ្មែរ
คือมันพี่น้องกันตีเอาเตะไส้เขาไส้โค้ง ฤดูสวงกันละเอานั่นเอานั่นเห็นว่ากรรมการ
បាទគេចេះ ទាញចំហ
ไอ้กรรมการให้สัญญาณชกมั่นก็
ធម្មតា
เอา เอาไปยังไงตัวเอาเตะไส้เขาบักแอวดังเสียเอาก็เตะคืนที่ขาพับเอาจับขาอะไรตัวเขมรเอาเขมรแทงเขาเข้าไปวางได้เอานั่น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 เห็นว่า ล่มลงไป
មួយសិនបាទ
มวยไทย
សាមី
ตีกันทำให้สรพนักกรรมการว่า
គុំយូរហើយ បាទទាត់ទាត់ញយ
เอา ข้าแม่ยังเป็นไฟขยับขอหานะครับนะ ไว้
មិញមានកណ្ដាប់ដៃ
รอจังหวะและโอกาสมาแล้ว สิตีมวยไทยพะนะ ข้าแม่ว่า อันบักหน้ายกอ่ะบักยังอ่ะลูกบักหุ้นเส้นอ่ะมันว่า เขมรอยู่ดีๆนะมีแต่ไทยมาหาเรื่องมาอันนั้นอะไรหมาที่มาเข้มมวยไทยเนี่ย มันคือว่าคือหมาว่าแต่ฮ่าเห็นว่าถือเขาเตะเขาหนักขาตัวมวยไทยเอาก็สวนคืนเอาเขาเตะเขาเอาเตะเขาบักแอวขึ้นเอาอะไรกันมาเอาแยกทำไมแยกทำไมพนักงานกันว่า แยกออกมา
ចាប់ជើង
เอาหลังจากแยกออกมาแล้วก็ไว้ให้สัญญาณชกกันตัว
គេជាប់
เอามวยไทยก็ตั้งรับมาแล้ว
បកែទាត់
เอาว่าจะได้สกพี่
មានក្បាច់មកគាត់ដែរបាទចាប់ជើងហើយគាត់វាយសង
เอ้ยกี่เดือนบักมาดบักถือกล่องอยู่เลยวะ
ដកជើងគាត់គាត់ចាប់ទៀត
เอาเอานั่นเห็นว่า
ជួយដៃរបស់សំណាងសុទ្ធី
เขมรขยับเขาเตะขาหลุยปืดตัวถือ
ក្រ សំណាងសុទ្ធី
เอา เอาเป็นจังซั่นเอากรรมการซ่อมครับซ่อมแน่แท้ อโศกตีขยับเข้าหานะครับนะนักชกจากพนมเปญ เอาหลังจากที่หมดยกแรกแล้วเนาะครับเนาะก็มาตีกันต่อในยกที่สองว่าเถอะ
ទឹកទីពីរ
ตีกันทำไมคณะกรรมการว่า
បាទទឹកទីពីរ
เอา
អន្តរជាតិបាទ
เอาเฮ็ดขาจักจักใส่กันอีกแล้ว
បាទទឹកទីពីរ
เอาเตะขัวเขาบักเอวตัวมวยไทยเอาหน่ะเห็นบ่ศอกตีไปแล้วบ่ถือ เอายกที่สองนะครับเนาะการชกของทั้งคู่นี่ก็เริ่มออกอาวุธดูเติบกันเถอะ
ម្ដាយ
เอาหน่ะเห็นบ่
ស្ដាំរបស់សំណាង ទី
เอา เอาเข้าถูขี่ไข่
វិញបាទបង្គោល
เอาแยกบ่กรรมการเอาน่ะเห็นบ่แยกบ่แล้วสำหรับคู่นี้ต้องจับตาแล่ให้ดีนะครับเนาะ อีก สักครู่เอาเตะขัวติดหัวไหล่เนี่ยเอาวางได้เขมร
ស្ដាំសងវិញរបស់
เอาขแม่มุมแดงครับเนาะเอาแต่ดูดูท่าทางแล้วก็เหมือนเขมรทั้งสองคนนั่นแหละ
បាទជង្គង់ស្ដាំបាទ
เอา ตีเขาบ่เอาน่ะเอา
បាទសុកទីអាច
ห้วยเข้าถูขี่ไข่ครับ กรรมการแยกบ่กรรมการน่ะ
របស់សាមីនុំ
เฮ้ยเอาน่ะเฮ้ยเอาจบแล้วจบแล้วเอานั่นน่ะเฮ้ยนั่นน่ะ
ជង្គង់ឆ្វេងរបស់សាមីនុំ
อ๋อนี่
សងស្ដាំវិញ
เฮ้ยเดี๋ยวมวยถูขี่ไข่กันเลยเนาะ ไอ้มายืนจอบอยู่ว่ามันจอบเบี้ยงเอารถ
ជួបដៃគូរឿងស្វិតទៅ
เอา เอา นักชกเขมรขยับเข้าหาเอามวยไทยเตะใส่เอาเขมรเตะขัวหมดครับเอาไหนว่านี่เอาจามศอกเข้าไปเอานั่นโอ้โหยเอาโดนอะไรโดนอะไรทำไมเป็นอย่างนั้นเอาเนี่ยเอานั่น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 เอาเอาเอาเป็นท่ายังวะนี่เฮ้ย เฮ้ยไม่ไปทั่วไปที่เลย ว่ามันเห็บไตเอารถเลยเฮ้ย มันถือยังไรว่างานถือถือเข้าตี เอาโดนศอกแล้วก็ตามด้วยเข่านะครับเนาะโอ้โห
ញ័រញ័របាទគឺអត់របស់នេះបាទសូមឲ្យគ្រូបាទលោកបន្ថែមបាទលោកអញ្ញាកណ្ដាលរបស់ខ្មែរបណ្ដាបាទនឹងចំទៅណាបាទចំចំចាក់លេបាទលោកចៃក៏បាទមានជាផងចាំមើលពីទីបាទ
បានទៅលើក៏ភៀងដែលជាកីឡាករថៃរួចតែជួយឲ្យសម្រាប់ក្នុងទឹកទីពីរ
อุ้ยหน้าตาล่อเรานะ ว่าเป็นพระเอกหมอลำมูเลยมวยไทยอ้าวนี่เอาทหารเขมรนะครับ ที่อยู่ตามชายแดนนะครับก็อ่านี่คนประเทศลาวไปถ่ายนะครับก็ ก็น่าสงสารนะครับ บางคนนะ อะไรมาม่านะ มาม่าสามซองใส่ผักกินเจ็ดแปดคนนะแล้วก็เป็นน้ำเต็มเลย อ่าเนี่ยเขาก็ได้อ่าอะไรเนี่ย ได้ขอวิงวอนนะขอความช่วยเหลือ ก็น่าจะจากคนเขมรนะนะ อ่าเสบียงอาหารหมดนะครับนะ เอาเมื่อวานเนี่ยเขาซดไอ้มาม่าซดผักไอ้โอ้โหยังกับ เป็นกระมังอ่ะอ่าระวังนะ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตนะ อ่าก็เริ่มอ่า อ่าหลังจากที่หายนะนะครับแค่ไม่กี่วันเนี่ยหายนะแล้วเขมรเนี่ย โอ้โหนี่แค่ไม่กี่วัน <laughs> เอาถ้าเป็นปีสองปีเนี่ยโอ้โหอดตายทั้งประเทศ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ